อ่าสำหรับใครนะคะที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่แอบรักนะคะ แล้วกลัวว่าแบบถ้าบอกไปเนี่ยเขาจะคิดกับเราแค่เพื่อน ความรักนะคะ หรือว่าการแอบรักเนี่ยมีแค่สองแบบ คือแอบรักแต่เขารู้กับแอบรักแต่เขาไม่รู้ค่ะ
มีใครกำลังเป็นแบบเดียวกับฉันไหม มีใครในใจที่แอบรักจนวันนี้ มีเพียงคนเดียวและเป็นเขาอยู่ทุกที แต่ก็ยังไม่เคยจะกล้าพูดออกไป ก็ไม่รู้ทำไมฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้ทำไมใจฉันถึงหวั่นไหวแบบนี้ แต่ใจมันไปให้ใครที่ไม่เคยมองมา จะเจอแต่ใครแต่ใครแต่ว่าในใจทำไมว่าทุกอย่างคงเป็นเธอเท่านั้น อยากรู้ทำไมเป็นอย่างนี้ คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหน คนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไหรคนเราจะแอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไหร ความคิดถึงจะเริ่มแปลกนะ Yeah ฉันเริ่มแปลกนะเพราะความคิดถึงและไม่รู้แบบฉันขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อไรเธอถึงฟังเธอจะพาและแอบรัก อยากจะเลิกแอบรักไม่รู้ว่าเมื่อไรเบื่อตัวเองใช่ไหมชอบทำให้เรื่องใหญ่ได้แต่แอบคิดถึงแค่ในฝันไม่รู้ว่าเพื่ออะไรที่ไม่กล้าเสี่ยงไม่อยากเป็นแฟนไม่ใช่เพื่อนใหม่หยุดทำได้ก็แค่คิดอยู่แบบนี้ไปในแบบที่ไม่เคยคิดเคยคิดขนาดที่คิดแล้วใจยังไปดูเธอที่ลิบตาแอบรักเธอทุกวินาทีคิดถึงมันคิดทางแต่จะคิดถึงอย่างนี้ค่ะคุยกับเธอเธอสบายดีไหมอยากให้รู้ตอนนี้ว่าฉันนั้นไม่มีใคร มีคำพูดนับร้อยในใจที่ต้องการจะบอก แต่พอได้เจอกับเธอก็เป็นอย่างเดิมเสมอไม่รู้ฉันต้องทำตัวแบบไหน อยากรู้ทำไมเป็นอย่างนี้ คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหน คนเราจะแอบรักใครสักคนได้จนถึงเมื่อไหรคนเราจะแอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไหร คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหน คนเราจะแอบรักใครสักคนได้ถึงเมื่อไหร แอบรักใครสักคนได้อีกนานแค่ไหน และฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไหร คนเราจะต้องนั่งรอใครสักคนไปอีกนานแค่ไหน แล้วฉันต้องรักเธอข้างเดียวถึงเมื่อไหร
ขอเสียงปรบมือให้กับวงคาร่าค่ะ โอ้โห น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาพูดคุยกัน เดี๋ยวให้น้อง ๆ ถ่ายรูปกับ